โอ้เจอแล้ว ป่าบอน ป่าบอนเกิดอยู่ กลางบ้านนะครับดู ป่าบอนนี่เอง ไม่รู้มีด่างบ้างหรือเปล่า กำลังนิยมเลย เดี๋ยวมาหาใบด่าง นี่ด่างครับ แต่น่าจะด่างเหลือง มีบอน แต่นี่เป็นบอนแกงนะครับบอนที่ เอาก้านมาทำอาหารมาแกง เป็นแกงบอน นี่ครับ ยอดใบเขาก็นี่นะครับ แต่สำรวจแล้วครับไม่มีด่าง มีแต่ แกงใส่หมูอร่อยมาก สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ ก็สักครู่เป็นบอนแกงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู บอนที่ กำลังเล่นกันแล้วก็พอดีน้อง ข้างบ้านแหละครับ พี่น้องกันลูกพี่ลูกน้องกับผม บ้านลุงพรป้าออนนะครับ ก็ยังอยู่ที่บ้านห้วยใหม่ตำบลนนทเกียรติอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาอยู่น้องก็ นี่นะครับ เล่น ตระกูล กระบองเพชรด้วยเนาะนี่ครับใช่ไหม กระบองเพชรเนาะสุเนาะ นี่ครับน้อง หรือแคนตัสนะครับนี่ อันนี้ถ่านนี่ ไว้ทำกับข้าวนะครับ แต่นี่ครับโอ้นี่มีโรงเรือนมีอะไรน้องก็ปลูกแคนตัสเยอะนะครับ นี่ครับแคนตัส นี่ครับน้องสาวผม
สวัสดีค่ะ
น้องสุครับนี่น้องสุก็เป็นคนที่ชอบพันไม้นะครับแล้วก็สะสมแล้วก็ มีแบ่งขายด้วยไหม
แบ่งขายด้วยค่ะ
ชอบสะสมด้วยไหม
ชอบด้วยค่ะ ขายด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวโฟกัสที่บอนสีก่อน เนาะแล้วเรามาดูแปลงค่อยว่า ถามถึงแคนตัส นี่บอนสีที่ถืออยู่นี่โอ้ยสวยอันนี้
อันนี้ New Wave ค่ะ
New Wave
ใช่ ชื่อ New Wave
New Wave ครับนี่น้องจะมีความรู้ทาง ชื่อพันธุ์ด้วยนะเพราะว่าก็สนใจ พอสมควรเพราะแต่ผมก็เนี่ยมาศึกษาน้อง แต่อันนี้เขานี่อะไรเนี่ย เขาฤาษี
อันนี้เขาฤาษีใช่
อ๋อข้างบนข้างบน
ข้างบนชื่ออะไรจำไม่ได้
ทำไว้สวยเลยครับ
มีดอก
ขึ้นดอกแล้วนี่เนี่ย โอเคนี่นิวเวฟ
ใช่ค่ะนิวเวฟ
แล้วก็เล็กๆนะครับ
อันนี้ฮกหลงค่ะ
ฮกหลง
ฮกหลงตอนเล็ก
อ๋อฮกหลงก็ อันดับ3บอล
ฮกหลง
ที่กำลังเล่นกันตอนนี้เหมือนกันเนาะ นิวเวฟได้มาจากไหนเอ่ยหรือว่า
แฟนซื้อมาค่ะ
มาเป็นหน่อ
เป็นต้นแบบนี้เลยค่ะ
นี่3ใบแล้วครับมีหลอดไหม
หลอดไม่มีค่ะหลอดไม่มี
กำลังยังไม่ขึ้นหลอดฮกหลงก็มาเพาะเองหรือว่ายังไงเอ่ย
ฮกหลงซื้อหัวค่ะมาเพาะเอง
นี่ไงนี่ไงครับดูครับฮกหลง ตอนนี้มีเยอะไหมครับฮกหลง
ฮกหลงมีต้นเดียว
นิวเวฟล่ะ
นิวเวฟก็มีต้นเดียวค่ะ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เพิ่งเริ่มอันนี้เหรอคะ
ถ้ามีคนสอบถาม
นิวเวฟเหรอคะ นิวเวฟกับอันเนี้ยแฟนซื้อมา
อันนี้อะไรเนี่ย
สองต้นอ่ะ700
อ๋อ2ต้น 700
สองต้นเนี้ย 700
ไม่ใช่สิเราจะขายสิเราไม่ต้องบอกที่เราซื้อสิ
อ๋อ
เราจะขายเนี่ย
อันนี้แฟนซื้อมาค่ะแต่นี้อะไรไม่รู้
ถ้ามีคนสนใจก็ปล่อยหรือว่าสะสมอยู่
ปล่อยค่ะ ปล่อยถ้าไหนเยอะก็ปล่อย
อ๋อน้องก็พร้อมที่จะแบ่งปันเนาะ
ถ้าไหนแล้วก็ เก็บไว้
พร้อมที่จะแบ่งปันนี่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 
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
ดำแล้วเนี่ย
นี่อะไรครับนี่
อันนี้
บอ
บอนดำ
ลดำ
แต่มันยังไม่แก่จัดสีมันยังไม่ดำ
นั่นนะครับขาวๆนั่น
ไหนคะนี่เหรอ
อ่าฮะ
อีเหนาค่ะอันนี้อีเหนาอันนี้สาวน้อยปะแป้ง
อ๋ออีเหนา สาวน้อยปะแป้ง
อันนี้ก็ถุงเงินถุงทอง
ไหนครับไหนครับ
นี่ค่ะถุงเงินถุงทอง
โอ้นี่ด่างด้วยนี่
ใช่ถุงเงินถุงทอง
อันนี้ เท่าไหร่นี่ครับ
ราคาดีอยู่ค่ะตอนนี้
นี่กระถางขนาดนี้ คิดว่าจะปล่อยเท่าไหร่
อันนี้เก็บไว้ไม่ได้ปล่อย <laughs> เก็บไว้
เอาเก็บไว้ก่อนไว้เป็น แม่พันธุ์ใช่ไหม
ค่ะ สะสม
สะสมอยู่
ส่วนใหญ่จะไม้สะสมค่ะ
โอ้โหสวยสวย ราคานี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้นขนาดนี้กี่ใบเนี่ย4ใบ นะครับ3ใบ ใบเหี่ยว ว่าราคาเท่าไหร่อันนี้เป็นบอลอะไรครับ
บนกระดาษยักษ์
บอลกระดาษยักษ์
ใช่ค่ะบนกระดาษยักษ์
เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
ใช่
เช่นกันก็มีราคานะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เล่นกันเหมือนกัน แล้วนู่นแหละครับ อันนี้ก็ยังเป็นอีเหนา
อีเหนาค่ะ
แต่อันนี้คือ ออกสีมากกว่าหรือ
ใช่ค่ะ
โตมากกว่า
โตมากกว่าแก่กว่าสีจะชัดกว่า
อันนั้นอะไรครับนั่น
อันนี้เหรอคะเสน่ห์จันแดงค่ะ
เสน่ห์จันแดงนู่นแหละครับ
ก็มีออมชมพูมีภูชะลู
ออมชมพูภูฉลุ
มีพวกตระกูลออมอันนี้ออมเงิน อันนั้น
ออมเงินนี่เล่นกันอยู่กับถางเท่าไหร่ตอนนี้ครับ สวยๆเนี่ย
200 300ประมาณนั้นแหละค่ะ
นี่แหละครับนี่
อันนี้อีเหนาเด็ก
อีเหนาเด็กอยู่
อีเหนาเบบี
แล้วมีโซนไหนครับมีทางไหนทาง ทางนี้โอ้นี่เลยยังอยู่ในถุงอยู่เลยนี่อะไรครับนี่
อันนี้ไม่ทราบชื่อค่ะ
อ๋อยังไม่รู้ชื่อ แล้วได้มายังไงเอ่ยยังอยู่ในถุงอยู่
อันนี้แม่เอามา
อ๋อ
แม่มาจากบ้านยาย
คุณปออนเอามาจากบ้านอีกที่หนึ่งนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่
สวยครับสวยแล้วนู้นแหละครับนู้น
แก้วสารพัดนึกค่ะ
แก้วสารพัดนึกนะครับอ๋อมาเพาะเองครับ
ใช่ค่ะอันนี้มอนสเตอร่าเด็ก
นี่มอนสเตอร่าเด็กอยู่คู่กับ
ใช่ นี่ตัวนี้สวย
ตัวนี้เหรอครับอ๋อนี่ไงมอนสเตอร่าเด็ก
ตัวนี้บอลดำ
บอล อ่า
มันจะมีชื่อมันจะจำชื่อไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเนี่ยอนาคตดี
อ่า อ่า
ตอนนี้อนาคตไกล
น้องรู้นะครับ
กำลังมา
อันนี้อะไรมีติดจองแสดงว่าก็มีแบ่งปัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กับเพื่อนๆที่อยากได้
อันนี้บอลบ้านๆ บอลบ้านๆราคาไม่แรง
ครับผม นี่ครับอ๋อนี่ก็เป็นพวกกลุ่ม สาวน้อยปะแป้ง
ใช่ค่ะนกกระทาสาวน้อยปะแป้ง
ไหนนกกระทาครับไหนนกกระทาเออ
นกกระทา
อ๋อนี่ที่เขาจองนี่ก็นกกระทาใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้สาวน้อยปะแป้งตัวนี้สาวน้อยปะแป้ง
นี่บอกราคาได้ไหมครับนี่ไปเท่าไหร่เนี่ยนกอ๋อ
ขายถูกมากค่ะขายให้เพื่อนๆกันถูกมากแต่ถ้าราคาที่เห็นในออนไลน์แพงกว่านี้เยอะ
อ่าฮะ นู่นก็กำลังชำไว้ นี่มีข้างล่างอีกครับไม่ใช่ว่านี่ครับ นี่ก็เป็นกลุ่ม บอลนกกระทาเนาะ
ค่ะ
นู่นแหละครับ
ต้นนั้นมีทับทิมแดงค่ะ
ไหนเอ่ยทับทิมแดง
โคสุภราช
ไหนอันไหนครับไหน ลอง ชี้ให้ดูหน่อยครับ
อันนี้
อ๋อนี่ทับทิมแดง
อืม
โคสุภราช
ใช่ อันนี้
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้จะเป็นลูกไม้ป่ากันดำ
นี่ลูกไม้ป่ายังไม่มีชื่อเนาะ
ใช่ ลูกไม้ป่ากันดำ
ลูกไม้ป่าก้านดำอ๋อ
ใช่ค่ะแต่มันยังเล็กสีมันยังไม่สวย
นี่เราก็แบ่งมาจาก ที่อื่นหรือ
ใช่ค่ะ
ก็
ซื้อมาจากที่อื่นซื้อหัวมันมา
ซื้อหัวมาแล้วมาเพาะเองนะครับให้โตกับน้องเขาแล้วน้องเขาก็นี่ครับ
ใช่ค่ะ
โพสต์ขายที่ไหนเอ่ยเนี่ย
ก็ขายใน Facebook ค่ะ
อ๋อโพสต์ขายที่ Facebook
ใช
ใน Facebook นะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นก็
่
อยากได้ก็
เพื่อนๆงาน
ขอแบ่งปันไป อ่ะอีกอย่างหนึ่งนี่ อันนี้คือ
โตสามเหลี่ยมค่ะ
ตอสามเหลี่ยมเป็น ตอของ แคนตัส
ใช่ค่ะเอาไว้กราฟเอาไว้กราฟแบบนี้
ที่ ไว้ทำลักษณะนี้นะครับนี่อ๋อนี่ทำเองใช่ไหมครับ
เอาไว้กราฟหน่อ ใช่ค่ะทำเองหมดเลย
นี่ก็ ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วค่ะ
นะครับนี่ครับ
แบ่งขายไปแล้วบางส่วน
นี่ครับนี่คือความตั้งใจนะครับ ก็ถ้า
เพิ่งเริ่มค่ะ
นี่เพิ่งเริ่มนะครับน้องเพิ่งเริ่มมี
เพิ่งเริ่ม
หนึ่งแปลงนะครับตรงนี้ มีหนึ่งแปลงแล้วก็โซนนี้อีกหนึ่งแปลงนี่ฮะ
เพิ่งเริ่ม
มีสองแปลง แต่ตอนนี้คิดว่าตลาด แคนตัสกับตลาดบอนสีนี่ จะมาหันมาเล่นตลาดไหนก่อนช่วงนี้
ตลาด ไม้แบบไม้ใบอะค่ะ
ไม้ใบ
กำลังแรง
อ๋อนะครับ
แรงเลย
ใช่ใช่ตอนนี้กำลังขึ้นเลย
ใช่ไม้ใบแรง
หลายเดือนมาแล้วเนาะที่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็กำลังราคาก็ ทะยานขึ้นเรื่อยๆ แล้วแต่ละ ที่ผม
แล้วแต่ไม้ตัวไหนเป็นกระแส
ฟังฟังมาก็นี่ครับ อีเหนาก็เริ่มมีกระแสขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ใช่
แต่สองใบนี้นี่แจ่มจรัสนะครับ
สวย
ต้นกระถางนี้มีสามใบนะครับ อีเหนาสามใบกระถางนี้ นี่น้องยังขอเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้เพื่อ
พึ่งด่างอันตัวนั้นพระพึ่งด่าง
อ๋อนั่นพระบึงด่างครับ ขอเก็บไว้เป็น
สะสม
สะสมเป็นแม่พันธุ์เนาะ แต่ยังไม่เล่นราคาสูงๆนะครับ
ไม่ค่ะ
น้องยังไม่ได้เอาราคาสูงๆมา นี่ครับ
เดี๋ยว
เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวให้พี่นุ้ยพาไปดูราคาสูงๆบ้านพี่ตั้ม
<laughs> นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาสูง
<laughs>
ที่กำลังเล่นกันนะครับ แต่ก็ไม่สูงมาก อันนี้มาชมของ น้องน้องสุนะครับ น้องสุ นี่ ก็ฝาก Facebook ได้นะครับ ถ้า อยากจะใครที่สนใจนะครับ ก็ แอดมาถามผมได้